สวัสดีครับ พบกับเอสุโขทัย กับรายการจิบกาแฟคุยดาบนะครับ วันนี้ก็ อี พี ที่สิบห้าละ ช่วงนี้ก็จะออกอากาศช้านิดนึงนะครับ พอดี งานยุ่งนะครับ ติดธุระเยอะนะครับ ก็พยายามจะ ทำให้ได้สักอาทิตย์ละคลิปตามที่เคยรับปากนะครับ แต่บางทีอาจจะมาช้าบ้าง อันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ ก็มี รู้สึกชื่นใจมีเพื่อนๆตามมา เอ๊ะวันนี้ วันเสาร์ไม่ออกคลิปเหรออะไรนี้ครับ พอดีเมื่อวันเสาร์ติดงานอยู่กรุงเทพเพิ่งเดินทางมานะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สิบห้าละ ก็เหมือนเดิมฝากเพื่อน ที่ชื่นชอบในศาสตราวุธโบราณหรือดาบหรือหอกง้าวนะครับ ก็ช่วยกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยครับ จะได้มีกำลังใจทำนะครับ อาทิตย์นี้ก็ เอาดาบที่เข้าใหม่อาทิตย์นี้มารีวิวให้ดูนะครับ ว่าเอ๊ะมันมีดาบอะไรมาบ้างนะครับ ก็ชุดนี้ก็ สวยๆอยู่นะครับ เป็นดาบของอาทิตย์นี้นะครับ ก็เดี๋ยวไม่ให้เสียเวลาก็ขอ ดูเล่มแรกเลยแล้วกันนะครับ อ่า นี่อันนี้เล่มแรกนะครับ ให้ดู หวายก่อน สวยมากนะครับเนี่ยชุดนี้หวายละเอียดมาก ให้ดูอ่ะเพื่อนเห็นไหมดูใกล้ๆเนี่ยหวายครึ่งเม็ดข้าวสารนะครับด้ามนี้สมบูรณ์เลยนะครับ ท้ายก็ มีโลหะรัดอย่างนี้ครับ อ่าคอก็ มีโลหะรัดมาน่าจะเป็น ทองแดงนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกกันว่า เอ่อเขี้ยวเงินนะครับหัวท้ายเนี่ย บาง บางที่ก็เรียกเขี้ยวเงินถ้าเป็นทางภาษาอีสานหรือเปล่าไม่แน่ใจเรียกว่าแขวแขวเงินนะครับ ก็จะเป็นเงินรัดหัวท้ายแต่นี่เป็นเป็นทองแดงนะครับ น่าจะทองแดง รัดหัวท้ายนะครับก็คือเป็นโลหะนั่นแหละที่เขาเรียกว่าเขี้ยวแขวหรือว่ารัดก็ได้นะครับจะเรียกกันให้ให้ตรงใจให้ตรงกันนะครับ อันนี้ฝักนี่ดูหวายละเอียดมาก สวยนะครับคนสงสัยเอ๊ะทำไมรัดอย่างนี้นะครับปกติเนี่ยดาบมันไม่มีที่สายสิญจน์รัดมาอย่างนี้นะที่ผมรัดให้เนี่ยเพราะว่าหวายพวกนี้มันเก่าแล้วมันจะหลุดออก ทางท้ายฝักนะครับ ก็เลยเอาสายสิญจน์วัด มัดไว้ให้มันไม่หลุดนะครับเพราะบางเล่มเนี่ยหวายมันจะหลวมละ อ่าอันนี้หวายสวยนะครับเนี่ย ถือว่าสวยนะครับเล่มนี้ ด้ามก็หวายครบๆเลยนะครับ อ่ามาดูใบเป็นดาบอะไรเอ่ย อ่าอันนี้เป็นปลายบัวนะครับ ทรงสวยนะ อันนี้เป็นดาบใช้งานเนี่ยครับมีรอยปะทะมาเนี่ยครับเป็นดาบใช้งานนะครับ ดาบงามหงายด้วยนะครับ เป็นปลายบัวทรงสวยครับเป็นสันค่อนข้างเก่ามากเล่มนี้สันนูนนะครับ สันหนาสิบมิลเลยนะครับ ใบยาวสิบเก้านิ้ว ด้ามยาวสิบนิ้วนะครับ เป็นปลายบัวนี่ค่อนข้างหายากครับสิบเก้านิ้วนี่สิบแปด สิบเก้านิ้วถือว่ายาวแล้วครับเนี่ยทรงสวยนะ โค้งเลย อ๋อ ดาบทางไหนเหรอ นี้ อันนี้ได้ที่แพร่นะครับ ปลายบัวได้ที่แพร่น่าจะเป็นปลายบัวทางไตนะครับทรงเพียวๆแบบนี้ แต่ท่านอื่นอาจจะมองเป็นที่อื่นก็ได้นะครับไม่ผิดนะครับไม่ได้ถอดกันดูนะเพราะถอดดูแล้วแต่ไม่ใช่ลำปางครับถ้าดูจากเนี้ยดูจาก น่าจะไตครับ ถ้าคนพอดูเป็นก็จะดูตรงนี้ได้นะครับดูว่ามันเป็นกันแบบไหนนะครับ สวยนะครับแบบปลายบัวเนี่ยทรงนี้เดียวเลยอ่าเล่มแรกเป็นปลายบัวนะครับ เล่มที่สองมาดูอันนี้ได้มาจากที่เดียวกันครับเมื่อกี้ได้จากแพร่นะครับอ่า นี่ของดี โอ้โหดูเส้นหวายเล็กมากเล็กกว่าเมื่อกี้นะครับอันนี้เล็กกว่าครึ่งเม็ดข้าวสารนะเนี่ย ครับเกือบครบเลยนะ เชือกเนี่ยเชือกเก่าอะครับ เชือกเดิมๆเชือกแบบนี้ก็เส้นหนึ่งหลายตังค์นะครับ บางคนเขาได้ดาบเก่ามาเนี่ย เขาจะถอดเชือกไปแยกขายนะครับได้ราคาเราก็จะได้แบบดาบมาไม่มีเชือกแต่ผมนี่ไม่ไม่เคยถอดแยกชิ้นนะครับมาอย่างไงอย่างนั้นเราต้องให้เขาอยู่ด้วยกันครับ มาอย่างไงก็ขายไปอย่างนั้นเส้นนี้ถือว่าเชือกสมบูรณ์มากเชือกเส้นใหญ่เลย ครับก็มีการซ่อมมาบ้างการใช้งานนะครับแต่ว่าถือว่าเจ้าของรักษาดีมากนะครับ อ่าอันนี้ฝักนะครับดูหวายนี่ หวายเต็มเลยตรงนี้นะครับ หวายพวกนี้มันค่อนข้างจะจะกรอบนะครับต้องระวังเวลาเราห่อส่งของเนี่ยอย่าไปพันแน่นนะครับเวลาแกะ มันจะขาดง่ายเวลาเราส่งของเนี่ย เราพันแค่ รอบพันหัวพันท้ายสักสองรอบแล้วก็พันตรงกลางรอบหนึ่งพอละอย่าแบบไป ไปพันจนเต็มหมดนะครับมันจะเสียหาย ฝักสวยมากนะครับ อ่าให้ดูเป็นใบอะไร โอ้ทรงใบ โหนกนะครับ เป็นทรงใบทางปลายโหนกปลายข้าวทรงใบสวยมากนะใบสวยมากดิ ถือเป็นดาบที่สวยมากนะครับ ใบสวยมากเลย ดาบที่งามหงายนะครับเล่มนี้ น่าจะเป็นดาบเงี้ยวนะครับได้ที่แพร่ เอ่อด้าม ด้ามฟุตหนึ่งพอดีนะครับสิบสองนิ้ว สันจั่วสิบมิล ใบยาวยี่สิบเอ็ดนิ้วเกือบครึ่งนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วสามหุนนะครับ ยาวเกือบครึ่งเลย เหล็กดีมากเลยดูครับใบใบสวยมาก ถือว่าเป็นดาบที่ใบใบสวยอีกเล่มหนึ่งเลยนะครับ อ่าให้ดู ถ้าเราเห็นแบบจากในวิดีโอมันก็สวยดูสวยกว่าเห็นกันในรูปนะครับเห็นของจริงของทีรูปอะถ่ายยังไงก็สวยไม่เท่าของจริงนะครับ ถ้าของนะที่เราเห็นจากวิดีโอมันจะเห็นแบบสัดส่วนอันนี้สวยมากเลยนะครับเนี่ย อ่ะถอยห่างออกไปหน่อยเห็นไหมอ๋อ เห็นทรงใบไหม นี่ โอ้ ใบทรงนี้หายากนะครับเนี่ย ใบข้าวแบบเนี้ย ปลายแหลมๆอันนี้ก็น่าจะดาบพวกเงี้ยวนะครับอันนี้เนี่ยเอกลักษณ์เป็นฝักเป็นแพร่เลย นะครับหวายเยอะๆอย่างนี้ ด้ามยาวๆนี่ก็ไปทางไตนะครับ นี่ก็ได้จากเมืองแพร่นี่ที่มาที่ไปค่อนข้างชัดเจนนะครับ สวยมาก ดาบสภาพแบบนี้หาหายากมากแล้วนะครับทุกวันนี้ แค่เนี่ยแค่ใบดาบแล้วเราเอาไปบูรณะเนี่ยชุดหนึ่งก็หลายตังค์แล้วนะครับ แม้แต่ใบดาบเนี่ยใบดาบเก่านี่ก็หาแทบไม่ได้ละนะครับเพราะว่าดาบเก่าเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดหมดไปทุกวันนะครับ ยิ่งถ้าดาบสมบูรณ์แบบนี้นี่นานๆมีมานะครับ ให้ดูนานๆหน่อยเล่มนี้ถือว่าสวยมากนะครับ อ่าวันนี้เรามีอยู่นี่ประมาณสักสามเล่มนะครับสี่เล่มเดี๋ยวอ่างั้นเก็บนะครับ อ่าเห็นไหมเล่มนี้สวยสมบูรณ์เลย อ่านี่เล่มที่สองนะครับ อาจจะพักจิบกาแฟหน่อย ช่วงนี้ซื้อขายของกันในกลุ่มก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ มีทั้งตั้งใจมาหลอก เป็นโจรโดยอาชีพ มาหลอกเรา แล้วก็มีตั้งใจโดย โจรโดยไม่ตั้งใจเคยรับงาน คิดผิดคิดสั้นไปรับแต่เงินไม่ส่งงานนะครับก็มีในกลุ่มนะครับ หรือบางคนอาจจะเข้าขั้นเทพ ส่งงานไปให้นะครับ เอาไปขายกิน <laughs> มีหมดนะครับมนุษย์ อ่าอันนี้เล่มที่สาม อันนี้จะไม่เข้าพวกจะไม่ใช่ดาบแพร่นะครับอ่ามาดูภายนอกกัน อันนี้ก็หวายละเอียดนะครับเนี่ยอ่า มีแขวทองแดงอันนี้เป็นทองแดงนะครับชัดเป็นเนี่ยแขวคอทองแดงนะครับ โอ้หวายปลายหวายสวยมากดูนะครับหวายเส้นเล็กมาก เส้นนิดเดียวเองนะครับ อ่าหวายชุดหวายสวยนะครับข้างนอกนี่ถือว่าสวยนะครับ ดาบมาเนี่ยผมก็จะทำความสะอาดให้นะทำความสะอาดยังไงก็คือถ้าคนให้ขัดใบเนี่ยผมก็จะขัดใบให้นะครับ ด้าม ฝักเนี่ยผมก็จะน้ำมันลงให้ใหม่มันก็จะไม่มันก็จะดูแบบ อ่าค่อนข้างกลับมามีชีวิตชีวาครับหวายเนี่ยก็ลงน้ำมันให้ หวายพวกนี้สมควรลงน้ำมันสักเดือนละครั้งนะครับเพราะเป็นมันกรอบ ถ้ามันกรอบแล้วเนี่ยไม่มีน้ำมันไม่มีอะไรไปทาเนี่ยมันขาดง่ายนะครับ อ่าอันนี้หวายสวยนะครับ อ่ามาดูว่าเล่มนี้ เด็ดยังไงนะครับ เวลาชักเวลาดึงดาบออกนี่ให้หงายคมอย่างนี้นะครับถ้าบางคนไปจับไปจับอย่างเงี้ยดึงปุ๊บเนี่ยดาบเก่าแล้วท้องดาบตรงนี้มันไม่มีอะไรคมนะครับ คมดาบมันออกมามันจะบาดนิ้วนะครับ แล้วก็หงายหงายขึ้นอย่างนี้แล้วถ้า มันฝืดมากบางเล่มมันฝืดมากเพราะมันอยู่นานแล้วเนี่ยสนิมมันมันขึ้นอ่ะก็ก็เคาะนี้กับเคาะให้ดาบมันหลุดจาก ที่ล็อกตรงนี้ไม่ได้มีที่ล็อกอยู่นะครับเคาะปึ๊กอย่างเงี้ยมันก็จะออกมาอย่างนี้ครับ อ่า ปึ๊บนี่ เล่มนี้ดู <laughs> หางเป็ดเห็นไหมครับนี่ <laughs> ดาบล้วนะครับเล่มนี้ ใบสวยมาก เป็นไว้หางเป็ดนะครับ ถือว่าหายากนะ อ่าในหางเป็ดเนี่ยงอนงอนเลยเห็นเห็นเลยนะครับ ไว้หางเป็ดใบสวยมากเล่มนี้ครับ ขนบ รั้วก็จะนี่ครับเขาจะมีแขวทองแดงตรงนี้นะครับแขวทองแดงหัวท้ายอันนี้ท้ายอาจจะหลุดไปนะครับจะแขวสองที่หรือบางทีก็เป็นเป็นแขวเงินก็มีนะครับ อ่า ดาบรั้วนะครับเนี่ยดาบรั้วเชียงใหม่นะครับ ค่อนข้างหายากแล้วก็เป็นทรงใบที่สวยนะครับเพราะว่าปลายเนี่ยเขาจะดูถ้าดูมุมนี้เขาจะงอนขึ้น ดูเวลาบอกว่าเป็นหางเป็ดดูรูปตรงนี้นะครับก็จะเป็นทรงหางเป็ดเนี่ยดูดูดูทั้งส่วนนะไม่ใช่ดูแค่ปลายนะ ดูทั้งส่วนมันจะเป็นส่วนทรงหางเป็ดเห็นไหมเหมือนหางเป็ดเพราะบางเล่มเนี่ยเป็นหางเป็ดจริงแต่ว่าปลายตรงที่งอนเนี่ย องศามันหายแล้วก็ใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยมันแทบจะไม่งอนขึ้นละแต่มันก็ยังเห็นรูปทรงเป็นหางเป็ดอยู่นะครับ อ่ะมาดูสิ ความยาวเท่าไหร่นะครับ ด้ามเก้านิ้วครึ่งนะครับ ใบยาวอ้าวโอ้ขายของผิดราคาขายไปยี่สิบนิ้วมันยี่สิบนิ้วครึ่งนี่ <laughs> อ่าไม่ขอเงินเพิ่มนะครับ ชุดนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะครับลงขายในเพจเพื่อนรักดาบนะครับอยู่ข้างล่างหน้าปกผมเขียนไว้ให้นะครับผมก็จะลงขายในเพจก่อนนะครับ เอ่อ สันเก้ามิลอ่าเป็นสันจั่วนะครับ ถ้าหางเป็ดเนี่ยถ้าไม่ใช่ดาบที่ตีล้อทรงในช่วงสักหกสิบเจ็ดสิบปีที่แล้วเนี่ย นี่นะครับ จะมีสันเนี่ยสันจั่วจะหลดปลายใบเห็นไหมครับ เขาจะขึ้นสันจั่วเป็นสูงๆเลยเนี่ยให้ดูนี่นะ นี่นี่อันนี้เขาเรียกสันจั่วเนี่ย ครับไม่ใช่สองคมไม่ใช่ดาบสองคมนะบางคนเข้าใจผิดว่าตรงนี้เป็นเป็นคมด้วยเป็นฝนด้วยเสียของนะครับ เนี่ยเขาจะขึ้นจั่วจากนี้แล้วก็ตีไล่บางบางบางไปถึงปลายใบนะครับเนี่ย อ่า สวยนะครับเล่มนี้เป็นหางเป็ดที่สวยมาก หายากมากนะครับ สวยดาบยี่สิบนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วถือว่าดาบกำลังเหมาะนะครับเหมาะกับการใช้สองมือมากนะครับ ถ้ายาวสักยี่สิบสามขึ้นนี่น่าจะเป็นดาบมือเดียวแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเรื่องเรื่องเจิงดาบนะบางคนเขาก็ใช้สองมือก็ประมาณยี่สิบนิ้วมือหนึ่งยี่สิบสามยี่สิบสี่นิ้ว เล่มหนึ่งนะครับ สวยมากนะครับให้ดูเนื้อเหล็กใกล้ๆอ่า นี่เนื้อเหล็กประมาณนี้เลยนะครับไม่มีสนิมขุมกินเลยนะครับดาบอายุร้อยปีกว่า สวยมากนะครับชุดนี้ อ่า ให้ดูนะครับ อ่าอันนี้ดาบหางเป็ดนี่มันจะไม่ค่อยงามหงายนะครับเพราะว่าด้ามมันจะสั้นๆจะเป็นดาบเขาเรียกอะ ดาบที่ไม่งามหงายนะครับบางคนก็เรียกดาบเป็นดาบตายอันนี้เขาก็เรียกกันทาง เดี๋ยวจะไม่ทางการนะครับมีบางคนเรียกดาบเป็นก็คือ ดาบที่มันไม่งามหงายดาบตายดาบดาบเป็นก็คือดาบที่มันงามหงายนะครับส่วนดาบตายคือดาบที่ไม่งามหงาย อันนี้ผมก็ มันไม่ใช่ทางการนะครับมันเหมือนกับเรียกกันในกลุ่ม บางกลุ่มเดี๋ยวเขาเรียกกันดาบเป็นดาบตายจะ ฟังเขาไม่รู้เรื่องนะครับจะได้เข้าใจกันแต่ว่าไม่ ไม่ต้องไปยึดว่ามันถูกหรือมันผิดนะครับอ่านี่ครับหางเป็ด สวยนะครับอ่า อ่านี่ให้ดูภายนอกกำลัง สวยมากนะครับ อ่าแล้วก็มีดาบมาประมาณสามเล่มนะครับ มีนี่แถมให้อันนึงอันนี้เป็นใบดาบนะครับ นี่ ถ้าทรงอย่างนี้ครับเห็นไหม โค้งอย่างนี้ กันประมาณนี้ให้ดูอ่ะกัน สันจั่วนี่นะครับสันจั่วสูงเห็นไหมครับนี่เป็นจั่วสูงอันนี้เป็นดาบลาวล้านช้างใบดาบนะครับนี่ใบดาบลาวล้านช้าง นี่ถือว่าถ้าใบสภาพนี้ถือว่าสมบูรณ์นะเนี่ยสนิมไม่กินลึกนะครับ ยังเห็นร่องอยู่ มีร่องเลือดอยู่นะครับอันนี้ไม่ได้ขัดเยอะนะครับขัดแค่เอาสนิมหนาออก นี่ เล่มนี้ใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับ อันนี้จะอายุเยอะนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ประมาณ สองร้อยกว่าปีแต่ต้องเอาไปบูรณะนะครับมีพี่เขาซื้อไปบูรณะละดูทรงนะครับสวย ใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับความยาว สันจั่วสิบมิลนะครับอ่าดูไว้อันนี้ถ้าเป็นทรงแบบนี้ก็จะเป็น เป็นใบลาวนะครับมันก็จะโค้งๆอย่างนี้ยาวๆอ่าเห็นไหมเห็นทรงไหม อันนี้เดี๋ยวต้องไปทำ fitting เพิ่มอีกนะครับชุดนี้ทำ fitting ทำฝักเพิ่มอีก อันนี้มีร่องเลือดนะเนี่ยผมยังขัดไม่ได้เยอะน่าจะเป็นร่องคู่แต่มีสองเส้นเนี่ยนะฮะ ปลายใบยังสมบูรณ์ไม่มี แตกนะครับเนี่ย ใบแบบนี้ บางทีเราเจอราคาแพงก็ต้องซื้อนะครับ บางที ไปติว่าแพงไปติว่าอะไรเนี่ย คนหามาเขาก็หาลำบากถ้าราคาพอเหมาะสมแล้วกันก็ก็ซื้อได้ครับของมันหายาก หาแทบไม่ได้แล้วนะครับ อ่าวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ โดย นำดาบมาพูดคุยกันนะครับ เอาว่ามาเอามาให้รับชมแล้วกันนะแล้วก็ใส่สาระไปนิดๆนะครับ ได้ความรู้บ้างได้ความบันเทิงบ้างผสมกันไปนะครับ ไม่วิชาการมากนะครับ ก็จะทำมาให้เพื่อนๆชมทุกอาทิตย์แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ทางเพจ Facebook ก็ มีอยู่ทางหน้าปกคลิป อี พี นี้นะครับก็เพื่อนรักดาบมากดไลค์ได้นะครับก็จะมีดาบลงขายให้นะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม